ถ้าสมมุตินะ เรารู้เรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเราเข้าไปเปลี่ยนแปลงภายในแล้วเนี่ย มันจะไปยุ่งกับเวรกรรมได้ไหม นะเวรกรรมมันสามารถจัดการได้ไหม จริงๆแล้วกรรมก็คือการกระทำ นะครับ แต่การกระทำแบบครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือคลื่นที่คุณปล่อย เพราะฉะนั้น คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเป็น คุณจะได้รับสิ่งที่คุณเป็น เช่น เช่น กฎแรงดึงดูดกับเวรกรรมนะครับตัวคุณตอนนี้ นะ ตัวคุณตอนนี้ทำงานวันละสิบหกชั่วโมงโอ้โหทำงานเยอะมาก แล้วคิดว่าจะรวย ผมบอกว่าผิด เพราะว่าการทำงานคืออะไรคุณบอกว่าคือกรรมคือการกระทำใช่ไหม แต่คุณลืมเรื่องของการปล่อยคลื่นคุณทำงานด้วยความโกรธ เกลียด ไม่ชอบงานตัวเอง นะทำ โอ ที อยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่าคนรวยมันเอาเปรียบฉันคุณเกลียดอะไรมันก็วิ่งหนีคุณไอ้เจ้าสัวนั้นมันแบบแบบรวยแล้วไม่รู้จักพอนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมันไม่มาหาคุณแล้วครับถ้าคุณไม่ ปล่อยคลื่นแห่งความรัก คุณยิ่งโกรธเกลียดคนรวย ก็แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นไง แล้วคุณจะรวยได้ยังไง เทคนิคก็คือ คุณใช้เทคนิคผมคือ ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับใครที่ไม่ได้เรียนกับผมนะแต่ใครที่เรียนเดี๋ยวคุณเรียนไปเรื่อยเรียนสิบห้าวันไปแล้วอะนักเรียนที่ซื้อคอร์สอะครับเดี๋ยวคุณจะค่อยๆรู้แต่ใครไม่ได้เรียนใช้กฎห้าสิบ ห้าสิบ ตรงนี้ผมเคยแล้วนะ ผมบอกแล้วนะว่าผมไม่ใช่มาพูดนี่เพราะว่าเอ็งเก่งมาจากไหนไม่ได้เก่งนะครับแต่บอกว่าผมเคยทำงานยี่สิบชั่วโมง นอนวันละสี่ชั่วโมง เช้าทำงานอีกที่หนึ่งกลางคืนทำงานอีกที่หนึ่งทำงานเช้ากลางคืนเช้ากลางคืนแบบเนี้ยไม่นอน ผลก็คือ ไม่ได้รวย <laughs> โอเคไหม โอเคไหม กฎคือห้าสิบ ห้าสิบ คุณออกแรงแค่ห้าสิบ ออกแรงการกระทำของคุณห้าสิบคือครึ่งวัน อีกครึ่งวันคุณต้องปล่อยคลื่นหรือการกระทำของคุณต้องมีคลื่น ที่เป็น บวก หรือพลังงานที่มันดีหน่อยสิพ่อหนุ่ม ผมเป็นคนมองโลก ในแง่ลบก่อนหน้านี้ นะก่อนจะมองบวกคุณต้องมองลบก่อนจริงไหม ยอมรับก่อนว่าเรา มองโลกในแง่ลบทางด้านไหนบ้าง ผมมองลบในด้านของ ไอ้พวกที่มันโกงกินนะไอ้พวกคนรวยไม่รู้จักพอ โอ้มองลบเลย นะแล้วก็มองลบในเรื่องอะไรอีก อืมเหงื่อไม่ออกเงินไม่มาโอ้โหคำนี้นี่มันติดฝังใจผมมากเหงื่อไม่ออกเงินไม่มา ทุกวันนี้เหงื่อก็ไม่ออกครับ เงินมา เพราะว่าอยู่ในห้องแอร์นะ ทำงานอยู่บ้านด้วยนะครับ แต่ประเด็นก็คือ เราเข้าใจแบบไหนอะเราเชื่อแบบไหนมันเป็นแบบนั้น ถ้าคุณเชื่อว่าเวรกรรมกำลังเล่นงานคุณ คุณมีเคราะห์กรรม หมอดูพูดอะไรก็ถูกหมดแหละครับ เพราะคุณให้เครดิตเขา ย้อนไปดูไลฟ์สด เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ผมพูดเลยว่าถ้าคุณจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร ขอตัวเองให้ได้ก่อน เพราะคนที่เขามีฤทธิ์มีเดชเป็นเทพเจ้าเป็นองค์นั้นตรงนี้ หรือแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าของเรา ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนที่ปฏิบัติดี ถ้าคุณขอตัวเองไม่ได้แสดงว่าคุณยังไม่ใช่คนดี คุณมันคุณไม่ได้หรอกครับ ก็ค่อยๆเปลี่ยน ไม่ได้บอกไง ผมบอกว่าอะไร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณไปดูสิ พระอริยะเจ้านะ พระสาวกคนนั้น พระอรหันต์ท่านนั้นเคยเป็นมนุษย์เหมือนเราหมด ถ้าเราจะขออะไร ขอตัวเองให้ได้ก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวคุณก่อน เพราะคุณเชื่ออะไรก็จะเป็นแบบนั้น ถ้าคุณเชื่อว่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่มาเป็นแบบนั้นครับ แต่คุณรู้ไหมว่า ถ้าคุณจะขออะไร ขอกับตัวเอง เพราะวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์ อาทิตย์ที่แล้วผมบอกว่ามีนักเรียนใช่ไหมที่เคยนึกในใจหรือพูดในใจหรือพูดกับตัวเองว่าถ้าฉันได้เงินมาเจ็ดวันแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ย ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเนี่ย ฉันจะมาเรียนกับคนนี้ มาเรียนกับผม แล้วเขามาสารภาพว่าพี่ได้มาแล้ว แต่พี่ไม่ยอมมาเรียน สุดท้ายเจอแต่คนหักหลัง เจอแต่คนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ ผมก็จำไม่ได้ เพราะมีนักเรียนหลายคนหลังจากนั้นนะ แล้วก็มีคนนึงได้มาปุ๊บรีบมาเรียนเลย เพราะว่าอะไร เขารักษาสัจจะ ก่อนที่คุณจะไปบนบานศาลกล่าวอะไร ขออนุญาตย้อนไปไลฟ์ที่แล้ว คุณก็รู้สึกว่าถ้าได้มานะจะรักษาสัจจะใช่ไหม เพราะว่าถ้าไม่รักษาสัจจะก็กลัวชีวิตจะไม่เจริญขึ้น คุณลองถามตัวเองซิว่า คุณรักษาสัจจะกับตัวเองบ้างหรือยัง เช่น ว่าจะตื่นตีสี่นะ มาวิ่งก็ไม่ทำ แล้วมันเจริญขึ้นไหมล่ะ ตัวคุณน่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งแรกเลย พ่อแม่ประคบประหงมอย่างดี พระอรหันต์ พระอรหันต์ในบ้านประคบประหงมคุณอย่างดี แต่คุณไม่เห็นค่าตัวเองแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น ซื่อสัตย์กับตัวเองให้ได้ก่อน บอกอะไรกับตัวเองไว้ ทำตามที่สัญญากับตัวเองให้ได้ก่อน โอเคไหม อันนี้ย้อนไปนะครับ เพราะฉะนั้นกฎคือ ห้าสิบ ห้าสิบ สำหรับใครที่จะใช้เรื่องของเวรกรรมหรือการกระทำ ห้าสิบ คือคุณรู้ว่าคุณทำอะไรคุณต้องได้แบบนั้นใช่ไหม อ่า ทำดีต้องได้ดี แต่คุณต้องปล่อยคลื่นดีๆด้วย ไม่ใช่ทำดีนะ คุณทำดีในวัดนะ ไปทำบุญมาวันนี้นะ นะ แต่ว่าเข้าไปวัดเนี่ย เห็นยายคนนั้นเนี่ยตักแกงเยอะนะ ก็หมั่นไส้เขา ตักแกงเยอะนะ ตักแกงกลับบ้านเยอะ มันจะได้บุญไหม <laughs> ขออนุญาตพูดแบบอย่างนี้นะ ไม่ ก็แล้วถามว่าบุญใครเป็นคนให้คุณ เจ้าอาวาสแบบเออเดี๋ยวแจกกันนะ เป็นแจกกันเป็นสำเอ่อสำรับไพ่ไม่ใช่นะ ใจคุณนั่นแหละให้มาเอง บุญคือความสบายใจ บุญคือคลื่นของความรัก คลื่นบวกบวก เราทำบุญเพื่อที่เราได้รู้สึกดี แต่เรารู้สึกดีได้แค่หลังจากใส่บาตรเสร็จปุ๊บ เปิดดู Facebook แหมดาราคนนี้กูว่าแล้วต้องท้องก่อนแต่ง ไปยุ่งอะไรกับเขา จิตใจคุณไปตรงนั้นละ ถ้าผมบอกว่าคุณอยู่กับบุญตลอด บาปมันก็ไม่เข้ามาหาคุณหรอกครับ เพราะคุณก็ไม่อยากทำบาป เคยมีคนถามนะพระนะว่า หลวงพ่อครับ ถ้าผมมีสติแล้วผมกินเหล้าเนี่ย ถือว่าผิดไหมครับ กินเหล้าแบบมีสตินะ มีสมาธิดีแบบไม่ได้เมาอ่ะ แต่กินเหล้า หลวงพ่อท่านตอบว่า ถ้าเองมีสติดีเองก็ไม่กินหรอกเหล้าอ่ะ ก็จริงนะ อืม ใช่ไหม ประเด็นคือกฎคือ ห้าสิบห้าสิบ การกระทำของคุณน่ะ ผมเชื่อว่าคนที่ดูผมตรงนี้เป็นคนดี คุณไม่วิ่งราวปล้นทรัพย์ ฆ่าข่มขืน หรืออะไรหรอก แต่คุณอย่าลืมเรื่องของพลังงานหรือคลื่นที่คุณมองไม่เห็น คุณจะมองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่คุณมองไม่เห็นนะ แต่คุณต้องปล่อยมันออกมา เพราะทุกๆวันนี้เราปล่อยคลื่นออกมาตลอดเวลานะครับ เราปล่อยคลื่นตลอด เช่น เวลาเราโกรธเกลียดใครเราเอาเอากล้องมาส่องดู กล้องความร้อนเราจะเห็นเลยเรามีพลังงานไหลเวียนนะครับ เพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรม มันขึ้นอยู่กับคุณ กรรมคือการกระทำ จิตสำนึกจิตใต้สำนึกของคุณจะบอกคุณเองว่าคุณต้องทำอะไรแล้วปล่อยคลื่นแบบไหน เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆคุณจะรู้ ไม่มีใครมาตัดสินคุณหรอกครับ เรื่องของกรรมอ่ะ เพราะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ยังไงคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณทำอะไรลงไป ห้าวันซีซั่นสาม เรียน สิบห้า วันเหมือนกันเป็นการสอนสด ราคาแค่ สามพันเก้าร้อย บาท แต่ สามพันเก้าร้อย บาทเนี้ยเรียน สิบห้า วันเนี้ย ต้องเป็นนักเรียนที่ผ่านการเรียนซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้น ราคาซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสองนะครับ เรียน สามสิบ วันนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วถ้าใครผ่านการเรียนคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง แล้ว คุณสามารถเข้าเรียนคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นสาม แบบสดๆ ในปีนี้ได้ ช่วงกลางปีหรือสิ้นปีนี้ที่ผมจะเปิดนะ เพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาท ไม่ต้องเสียเป็นหมื่นอีกแล้ว คุณเสียแค่รอบเดียว นี่คือการตัดสินใจครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และถูกที่สุดในชีวิตคุณแล้วผมบอกเลยนะ แล้วที่เหลือคุณปล่อยมัน flow แต่ซีซั่นสามจะเป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับ จะไม่มีอีกแล้วนะ สิบห้า วันที่สอนสดๆ ราคาแค่ สามพันเก้าร้อย เพราะโคตรเหนื่อย สอนเกือบเดือนนะ คุณคิดดู สิบห้า วันเนี่ย นะอาทิตย์ละ ห้า วัน ห้า วัน ห้า วัน สาม อาทิตย์ คุณเจอผม สาม อาทิตย์สดๆ ถามตอบครบ ผ่านทางซูม นะ เหมือนเนี่ยคอร์ส สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ผมก็อัดมาจากสอนสดนะ มีถามตอบครบจริงไหม ใครที่ได้เรียนแล้ว ไม่มีตัดนะ มีดราม่า มีใครจะดราม่าอะไรไม่ตัดเลย ไม่ตัดนะ ทุกอย่างปล่อย flow หมด เพราะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะนักเรียนที่มาเรียนก็อาจจะมีตัวอย่างหรือเป็นตัวอย่างตรงกับคนที่มาเรียนย้อนหลัง หรือมาเรียนทีหลัง ทุกอย่างมีประโยชน์หมด ทุกอย่างคือจิตวิญญาณเราคือ เรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วกัน